ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ขอรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาได้ดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้และแผนงานตามกรอบเวลาที่กำหนดทุกโครงการดังนี้ด้านการศึกษาตลอดชีวิตดำเนินงานจัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตในรูปแบบส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่านสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีผู้รับบริการรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ด คนดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอเป้าหมาย สองพัน คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ สามพันสามร้อยแปดสิบสาม คน พัฒนาตนเองและครอบครัว แปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน โดยให้บริการส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน ห้าร้อยสิบหก คน จัดทำและเผยแพร่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านพร้อมมอบเกียรติบัตรออนไลน์จำนวน ยี่สิบห้า เรื่อง ผู้รับบริการ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก จำนวน สิบหก ครั้ง ผู้รับบริการ สองพันสามร้อยหก คน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน กิจกรรมวันรักการอ่านจำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก คน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆ อาทิ สร้างสื่ออีบุ๊กจำนวน ยี่สิบสี่ เล่ม YouTube เว็บไซต์ เพจ ห้องสมุดประชาชนอำเภอและกลุ่มไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย สองพัน คน ผู้รับบริการ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายเป้าหมาย หกร้อย คน ผู้ร่วมกิจกรรม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนอาสาสมัคร ยี่สิบ คน ผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน สองพันแปดสิบแปด คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมาย สองร้อย คน ผู้ร่วมกิจกรรม สามร้อยเก้าสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดกศน.ตำบล ผู้รับบริการ ห้าพันเก้าสิบสอง คน โดยกิจกรรมทุกกิจกรรมดำเนินการไม่เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด และมีความพึงพอใจของผู้รับบริการในระดับดีมากการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นไปตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรรไว้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง มีเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงานจำนวน สอง ร้อยยี่สิบห้า คน งบประมาณที่ใช้ เจ็ดหมื่น บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยมีกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด กิจกรรม อาทิ การทำแซนด์วิช การทำขนมจีบ การทำสาคูไส้หมู การทำเต้าหวยฟรุตสลัด การทำปอเปี๊ยะทอด การทำวุ้นแฟนซี การทำทองม้วน การทำทอดมันปลาท้องถิ่น การทำขนมเปี๊ยะไส้ลูกจาก การแปรรูปปลาหมอคางดำ การเพ้นกระเป๋าผ้า การทำน้ำพริกโบราณ การตกแต่งของใช้ด้วยงานเดคูพาจ การทำสบู่สมุนไพรชายเลน การถักเปล ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป มีเป้าหมายจำนวน ห้าสิบสาม คน ผลการดำเนินงานจำนวน หกสิบเจ็ด คน งบประมาณที่ใช้ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยมีกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น ห้า กิจกรรมดังนี้ การแปรรูปลูกจาก การแปรรูปต้นจาก การแปรรูปอาหารทะเล การทำข้าวเกรียบพื้นถิ่น การทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ กิจกรรมช่างตัดผมชาย มีเป้าหมายจำนวน สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบสอง คน งบประมาณที่ใช้ เก้าพันเก้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งนี้ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดอาชีพเดิมสร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ และสร้างโอกาสในการเรียนรู้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ใส่ใจสุขภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี เป้าหมายจำนวน สามสิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน สามสิบหก คน งบประมาณที่ใช้ สี่พันยี่สิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองและครอบครัว การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติด โดยมีเป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบห้า คน งบประมาณที่ใช้ แปดพัน บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาตนเองและครอบครัว การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการวิถีชีวิตสังคมเมืองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าหมายจำนวน แปด คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน งบประมาณที่ใช้ สามพันสองร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการพึ่งพาตนเอง เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาตนเองและครอบครัว ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ สถานศึกษาส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน ห้า คน เพื่อป้องกันการลืมหนังสือ และให้ผู้เรียนมีความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้น ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้การศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามีนักศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยแปด คนดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คนจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามปฏิทินและแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ทำไว้ให้กับนักศึกษาทั้งสามระดับ ณ สกรระดับตำบลทั้งห้าแห่ง และโรงเรียนป้อมนาคราชสวัสดิยานนท์ในรูปแบบพบกลุ่มและรูปแบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม และช่องทางอื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคะแนน ห้าสิบห้าจุดสองศูนย์ ผ่านเกณฑ์การประเมินเป้าหมายขั้นสูง และมีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม จำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ส่งผลให้ผู้จบการศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการศึกษาต่อการประกอบอาชีพ และนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสถานศึกษาได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่มุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้เรียนตามกรอบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน สองพันห้าร้อยแปด คน งบประมาณที่ใช้จำนวน เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ในรูปแบบการฝึกอบรม การเรียนรู้ด้วยตนเองจำนวน ยี่สิบเอ็ด กิจกรรม อาทิ โครงการพัฒนาวิชาการเสริมทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาติวเข้ม เอ็น เน็ต โครงการพัฒนาวิชาการเสริมทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาติวเข้มปลายภาคเรียน โครงการปรับพื้นฐานสร้างความเข้าใจในการเรียนรู้ของนักศึกษา โครงการจิตอาสาสร้างค่านิยมใหม่ก้าวพ้นภัยยาเสพติด โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โครงการการเรียนรู้ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงการทำบัญชีครัวเรือน โครงการอบรมลูกเสือพื้นฐานต้านยาเสพติด โครงการกีฬาเปตองเพื่อส่งเสริมสุขภาพนักศึกษาสกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ โครงการปลูกจิตสำนึกนักศึกษาสกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน โครงการอบรมจริยธรรมและหน้าที่พลเมืองของนักศึกษาสกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ โครงการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายในชีวิตประจำวันแก่นักศึกษาสกรระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์ โครงการศึกษาเรียนรู้งานมหกรรมวิชาการ โครงการอบรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษเยาวชนคนกล้าเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสแสดงความสามารถตามศักยภาพและรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การประเมินเทียบระดับการศึกษา สถานศึกษาได้จัดเทียบระดับการศึกษาให้กับผู้เรียนที่ต้องการมีวุฒิการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นและในกลุ่มเป้าหมายมีงานทำแต่ไม่มีเวลาที่จะเรียนในรูปแบบการพบกลุ่มซึ่งเป็นไปตามโครงสร้างหลักสูตรของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่กำหนดไว้โดยดำเนินการรับสมัครนักศึกษาเทียบระดับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สาม ระดับจำนวน สามสิบ คนดังนี้ ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบสอง คน และมีผู้จบการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถนำความรู้ความสามารถประสบการณ์ไปใช้ในการศึกษาต่อการประกอบอาชีพและนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการกิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชนหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล มีเป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน สามสิบ คน งบประมาณที่ใช้ เจ็ดพันสองร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำไปเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาตนเองและครอบครัว ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ภาคีเครือข่าย สถานศึกษาได้ทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา และเข้าร่วมกิจกรรมและภารกิจต่างๆของภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชนอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมในการประชาสัมพันธ์หน่วยงาน และให้ความร่วมมือตามที่ได้รับมอบหมายอย่างดี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ ที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์ในการอนุญาตให้ใช้อาคารในการจัดตั้งสกรระดับตำบลแหลมฟ้าผ่าวัดจันแก้วเพชรในการอนุญาตให้ใช้อาคารในการจัดตั้งสกรระดับตำบลบ้านคลองสวน และโครงการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสมุทรปราการเขต สาม รวมทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาทดังนี้ โครงการห้องเรียนอัจฉริยะ กศน.ตำบลในคลองบางปรากฏ โครงการจัดหาอุปกรณ์ฝึกซ้อมกีฬาของนักศึกษา กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์โครงการจัดหาอุปกรณ์และคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษา กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ